สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆ ท่านนะคะ มื้อนี้วันที่ 5 มีนาคมเนาะ ก็จะพามาเบิ่งต้นองุ่นนะคะ ต้นองุ่น อันนี้เป็นวิเลตนะคะ วิเลตที่มันออกลูกง่ายๆ เป็นลูกสีชมพู เป็นลูกสีแดงเนี่ย อันนี้คือยอดวิเลตเนี่ย แต่กิ่งเนี่ยเป็นของไซมัส ไซมัสคัส นี่ก็ไซมัส อันนี้ที่จริงก็เป็นชินาโนะเนี่ย แต่มันบ่ติดค่ะ เดี๋ยวจะหามาใส่ใหม่ คือจะบอกว่า เราต้องการให้มันมีหลายสายพันธุ์ในต้นเดียวนะคะ กิ่งออกไปนี่ก็จะเป็นไซมัส หมู่นี้ก็จะเป็นไซมัส ต้นลงมาอีก ลงมาอีก ลงมาเนี่ย นี่ ต้นข้างล่าง ต้นตอมันเป็นองุ่นป่า เห็นบ่ล่ะ นี่ไซมัสนะคะ ไซมัสกำลังป่ง คือตัดออกค่ะ นี่ไซมัส ที่จริงตัดออกเพื่อจะเอาลูกพรุนกิ่งนี่แหละค่ะ แล้วคิดว่าการสะสมอาหารของเราเนี่ยมันบ่สมบูรณ์เนาะค่ะเนาะ ก็เลยบ่เห็นเป็นช่อดอกออกมา ต้นนี้บ่สมบูรณ์เท่าต้นที่มีลูกมาให้เบิ่งนะคะ อ๋อ เนี่ย นี่เอามาใส่เพราะว่าต้นนี้มันออกลูกง่ายนะคะ เด้อคุณผู้ชมเนี่ย แล้วเราก็เป็นการทดลองไปเลยว่ามันจะได้ผลบ่เนาะ จะออกลูกง่ายอย่างที่เขาว่าบ่ มันก็สิขึ้นอยู่กับเรานำแหละค่ะ ที่การดูแลรักษา ต้องสะสมอาหารให้ได้เนาะ มันก็จะออกลูกแบบง่ายๆ ให้เนาะค่ะเนาะ มันก็หน้าร้อนพร้อมเนาะนี่ นี่เฮ็ดสแลนบังพรางแสงให้นำเด้อค่ะเนี่ย มันร้อนเกินไปไหมคะ แบบรู้สึกว่าร้อนแฮง พรางได้นิดเดียวแหละค่ะ แต่ก็เพราะ แต่องุ่นมันมักแสงอยู่เนาะ องุ่นมันมักแดดนะคะ มันก็พอสิไปได้แหน่ แต่ก็เป็นบางสายพันธุ์เด้ค่ะ ชินาโนะนี่ รู้สึกว่าแพ้แดดจั่งใดก็บ่ฮู้ ใบไหม้เขา หรือเป็นเพราะขาดน้ำก็บ่จัก เดี๋ยวต้องเบิ่งต่อไปนะคะ อันนี้มาถ่ายให้เบิ่งซื่อๆ ว่าเราทำการเปลี่ยนยอด เสียบยอด เนี่ย รอยแผล เห็นบ่นอ เห็นกันบ่นอ รอยแผล เราเปลี่ยนยอด ต้นนี้มีสองสายพันธุ์เลยว่าค่ะ มีวิเลต วิเลตกับไซมัส ไซมัสออกลูกยาก อันนี้ออกลูกง่ายตามที่ศึกษามาเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เอามาให้เบิ่ง เราทำการเปลี่ยนยอด ก็ดีนะคะ อัตรางอกออกมาเนี่ย เราได้ทำการฉีดพ่นแคลเซียมโบรอนด้วยแหละ มันก็จะดีอยู่ดอก เนี่ยค่ะ มาอัปเดตให้เบิ่งเท่านี้ก่อน อายุต้นนี้มันอยู่ที่ 1 ปีเนาะค่ะ 1 ปีกับอีก เดือนนี้มีนา 3 เดือน 1 ปี 3 เดือน สภาพต้นก็บ่ใหญ่เท่าต้นที่เป็นลูก บ่สมบูรณ์เท่านะคะ ปกติมันน่าสิใหญ่กว่านี้ละ อยู่ที่เราดูแลบ่ดีเองค่ะ นะ เพราะฉะนั้นแล้ว บ้านเฮาปลูกได้คุณผู้ชม ปลูกได้นี่ทนมากเลยนี่ เนี่ย เฮ็ดดินให้มันโปร่ง ให้มันโล่ง น้ำผ่านดีๆ แค่นั้นแหละ ได้กินแน่นอนชัวร์คุณผู้ชม ศึกษา ปลูกไว้กินก็ยังดี แค่นี้ก่อนค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปต่อไปเนาะ